เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสองนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ ศบคเผยไทยป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่ม สองพันสี่สิบเอ็ด ราย สะสม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า รายค่ะ เสียชีวิตพุ่ง สามสิบเอ็ด ราย รวม สองร้อยเจ็ดสิบหก ศพ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคนะคะ เปิดเผยตัวเลขสถานการณ์ประจำวันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสอง ของโลกพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่สิบเอ็ด รายค่ะ ผู้ป่วยยืนยันสะสม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า ราย รักษาอยู่ในโรงพยาบาล สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย และโรงพยาบาลสนาม แปดพันสองร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ เป็นผู้ป่วยอาการหนัก เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ใส่ท่อช่วยหายใจ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เสียชีวิตใหม่เพิ่มอีก สามสิบเอ็ด ราย รวมเสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบหก รายโดยผู้เสียชีวิตนะคะ แบ่งเป็นผู้ป่วยชาย สิบแปด ราย และผู้ป่วยหญิง สิบสาม รายค่ะ แบ่งเป็นพื้นที่กรุงเทพ นนทบุรี สิบ รายต่อจังหวัด ปทุมธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดละ สอง ราย ฉะเชิงเทรา อ่างทอง เพชรบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี ชัยภูมิ และระนอง จังหวัดละ หนึ่ง ราย พบเป็นโรคประจำตัวความดันโลหิตสูง สิบแปด รายค่ะ เบาหวาน สิบหก ราย โรคหัวใจ สาม ราย ไขมันในเลือด ไขมันในเลือดสูง เจ็ด รายนะคะโรคหลอดเลือดสมอง หนึ่ง ราย ไทรอยด์ สอง ราย โรคอ้วน สี่ ราย โรคปอดเรื้อรัง สอง ราย ไตเรื้อรัง สี่ ราย เป็นออทิสติก หนึ่ง รายค่ะ และไม่ระบุโรคประจำตัวอีก หก ราย แบ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงใกล้ชิดสมาชิกครอบครัวที่ติด หก รายนะคะ สัมผัสใกล้ชิดเพื่อนร่วมงาน สอง ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อยืนยัน สิบห้า ราย ไปสถานบันเทิง หนึ่ง ราย อาศัยในพื้นที่เสี่ยงและไปสถานที่เสี่ยง สาม ราย และไม่ทราบสาเหตุอีก สี่ รายค่ะแบ่งเป็นฟอกไตที่โรงพยาบาล สอง ราย ทั้งนี้ยอดการฉีดวัคซีนในประเทศไทยนะคะ สะสมแบ่งเป็นฉีดวัคซีนเข็มแรก หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบ รายค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ราย และเข็มที่สองจำนวน สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ รายค่ะ ต่อกันที่นายกรัฐมนตรีห่วงใยประชาชนนะคะ ช่วงโควิดค่ะ มอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับการแพร่ระบาดในชุมชน มีรายงานว่าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้มีหนังสือถึงผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะมีบัญชาและมีความห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ขยายวงกว้างและพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนแออัดในเขตกรุงเทพมหานครจึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาความเหมาะสมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อเตรียมการรองรับหากมีการแพร่ระบาดในชุมชนจำนวนมากเป็นการลดภาระด้านสาธารณสุขในระบบซึ่งปัจจุบันมีข้อจำกัดทางด้านบุคลากรทางการแพทย์และเตียงผู้ป่วยค่ะซึ่งกระทรวงกลาโหมนะคะได้พิจารณาแล้วเห็นว่าชุมชนคลองเตยและชุมชนใกล้เคียงเป็นชุมชนขนาดใหญ่ค่ะมีสภาพแออัดและประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากกรณีการพบการติดเชื้อหากไม่นำเข้าสู่ระบบสาธารณสุขโดยเร็วและทันเวลานะคะก็จะส่งผลให้มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วจนเกินขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขดังนั้นจึงขอให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยพิจารณาความเหมาะสมและความเป็นไปได้ในการใช้อาคารโกดังสเตเดียมเพื่อจัดตั้งโรงพยาบาลสนามโดยใช้ศักยภาพและสถานที่ที่มีความพร้อมอยู่แล้วเพื่อช่วยเหลือประชาชนซึ่งเป็นไปตามบัญชาของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะทางนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือว่าสปม.จะเป็นหน่วยงานหลักในการประสานการปฏิบัติและสนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามดังกล่าวตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ปิดท้ายที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะนัดอ่านคำวินิจฉัยตามกำหนดคงเข้มมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์ศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงผ่านไลน์ห้องสื่อมวลชนของศาลรัฐธรรมนูญนะคะว่าศาลยังคงนัดตัดสินและอ่านคำวินิจฉัยคำร้องในวันพุธที่ห้าและยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมตามนัดโดยระบุว่าตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดวันอ่านคำวินิจฉัยเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญว่าสมาชิกภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ในวันที่ห้าพฤษภาคมเวลา สิบห้านาฬิกาและเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งคำร้องของนางสาวจินตนันท์ชยาสุพนิมิตรและพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญในวันพุธที่สิบสองพฤษภาคมเวลา สิบห้านาฬิกาโดยสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะอำนวยความสะดวกแก่สื่อมวลชนโดยมีการถ่ายทอดสดภาพและเสียงการอ่านคำวินิจฉัยค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสองนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น